สวัสดีครับทุกท่าน Alien Workshop Mystery ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ช่องของเราจะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวสุดลี้ลับ เหนือธรรมชาติ การค้นพบสิ่งก่อสร้าง สิ่งประดิษฐ์ และการพบเจอของมนุษย์ต่างดาว จากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งทั้งหมดนี้อ้างอิงจากเหตุการณ์จริง คำบอกเล่า และทฤษฎีต่างๆ ที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ วันนี้เราจะดำ ดิ่งสู่คำคำหนึ่งที่อาจฟังดูธรรมดา แต่กลับเป็นกุญแจสำคัญ ไขปริศนาบางอย่างที่ซ่อนเร้นมานานนับศตวรรษ คำนั้นคือเวียนนา เวียนนา หลายคนอาจรู้จักเวียนนาในฐานะเมืองแห่งศิลปะดนตรี และประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ความงดงามนั้น อาจมีร่องรอยของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ของโลกนี้ซ่อนอยู่ บางสิ่งที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่า มนุษย์ต่างดาว ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด เวียนนาไม่ใช่แค่ชื่อเมือง แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะพาคุณไปค้นหาคำตอบในวันนี้ ลองจินตนาการถึงสิ่งก่อสร้างที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ ด้วยเทคโนโลยีในยุคโบราณ หรือคำบอกเล่าจากผู้คนที่ได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจอธิบายได้ เรื่องราวเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วโลก และเวียนนาคือหนึ่ง เชื่อมโยงกับเวียนนาในรูปแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ย้อนกลับไปในปลายศตวรรษที่ 19 ณ ใจกลางกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ในช่วงเวลาที่การปฏิวัติอุตสาหกรรมกำลังดำเนินไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับการค้นพบทางโบราณคดีที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย น้อยคนนักที่จะรู้ว่าในห้องเก็บเอกสารลับของพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในเวียนนา มีรายงานฉบับหนึ่งถูกจัดเก็บไว้อย่างแน่นหนา รายงานนี้กล่าวถึงการค้นพบจารึกโบราณที่ไม่สามารถระบุแหล่งที่มาได้ จารึกนั้นทำจากหินที่ไม่รู้จัก และมีสัญลักษณ์แปลกประหลาด